ศุกร์ที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่กับพี่เบิ้มประชาไทยมิ้วกนิกาค่ะ
ครับนะฮะวันนี้วันที่สองของการเปิดรับสมัครนะฮะผู้ที่อาสาคนกรุงเทพนะฮะจะมาแก้ปัญหาให้กับคนกรุงเทพมีใครไปสมัครไหมฮะน้องมิวฮะ
ค่ะ ไม่มีวันนี้เงียบๆนะคะ
เหรอ
ยังอยู่ สิบเจ็ด ท่านอยู่ค่ะตอนนี้
อืม
ตามรายงานข่าว
ก็น่าจะหมดแค่นี้นะ
อืมไม่แน่นะ
นะ
มันถึงวันที่สี่อ่ะอาทิตย์หน้าอาจจะมีมาอีกก็ได้ค่ะ
เหรอ อ้าวก็เห็นบอกว่ามาตั้งยี่สิบคนแล้วไม่ใช่เหรอ
อ๋อเหรอ ปี
อืม
ปีนี้เยอะค่ะ สมัครกันเยอะนะคะ
เออนะฮะ ก็น่าจะมีเท่านี้เพราะว่าตัวเต็งตัวเก่งแล้วก็ตัวเกรงทั้งหลาย ก็มากันตั้งแต่วันแรกแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ่าอันนี้ไปดูบรรยากาศหน่อยนะฮะบรรยากาศของการสมัครวันที่สอง ทางปลัดกทมคุณขจิตชัชวานิชในฐานะผอ.เลือกตั้ง ประจำท้องถิ่นกรุงเทพมหานครโอ้ยนี่ชื่อเต็มๆนั่นนี่นะนะฮะส่วนใหญ่เราไม่ได้เรียกชื่อเต็มๆแบบนี้สักทีหนึ่งบอกว่าช่วงเช้าที่ผ่านมา มีผู้มาสมัครสกเพิ่มอีกสองราย เป็นผู้สมัครในเขตสวนหลวงฮะสกสวนหลวงแล้วก็สก ลาดพร้าว นะฮะส่วนอีกรายก็จะเป็นผู้สมัครสกเขตยานนาวาอยู่ระหว่าง การตรวจสอบนะครับส่วนผู้ว่ากทมนั้นก็ทั้งหมดนะฮะเมื่อวานนี้ก็คือมียี่สิบคน
ค่ะ
นะครับเพิ่มมาจากสามคนจากที่เรารายงานข่าวไปว่าสิบเจ็ด